สมชาย เบรค เศรษฐา คิดตั้ง ทักษิณ นั่งที่ปรึกษานายกหลังพ้นโทษชี้ไม่จำเป็นหวั่นกระทบความเชื่อมั่นแนะปรึกษาอดีตนายก อานันท์ ชวน วันที่ 22 กันยายน 66 เวลา 9:45 น.ที่รัฐสภานายสมชายแสวงการสวกล่าวถึงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกและรัฐมนตรีว่าการการคลังไปให้สัมภาษณ์สำนักข่าวต่างประเทศว่าถ้านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกพ้นโทษจะให้นั่งที่ปรึกษานายกในรัฐบาลชุดว่าต้องดูในหลักนิติธรรมเป็นหลักโดยเฉพาะในการควบคุมนักโทษจะดำเนินการอย่างไรให้เป็นกระบวนทางการกฎหมายมีความน่าเชื่อถือแม้นายทักษิณจะเคยเป็นอดีตนายกมีคุณงามความดีแต่ก็มีคดีติดตัวถึง3คดีส่วนตัวคิดว่าเพื่อให้เกิดหลักนิติธรรมและเกิดการสร้างความปรองดองในประเทศควรพิจารณา เรื่องนิติธรรมควบคู่ไปกับความเหมาะสม ส่วนตัวมองว่านายทักษิณควรเข้าสู่ระบบนิติธรรมอย่างตรงไปตรงมารวมถึงเปิดเผยการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจที่ยังไม่ทราบว่าทำการรักษาอย่างไร ซึ่งในประเด็นนี้ในวันจันทร์ที่ 25 กันยายน 66 ทางคณะกมธ.พัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งปลัดกระทรวงยุติธรรมอธิบดีกรมราชทัณฑ์ผู้บัญชาการเรือนจำและผอ.ราชทัณฑสถานที่ดูแลอาการเจ็บป่วยของนายทักษิณและเชิญสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าขั้นตอนการรักษามีมาตรฐานอย่างไรแต่คงไม่ถึงขั้นก้าวล่วงถามถึงอาการเจ็บป่วยของนายทักษิณ นายสมชายกล่าวต่อว่าการที่นายเศรษฐาพูดถึงนายทักษิณจะแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนั้นจะต้องผ่านด่านที่หนึ่งก่อนอยากให้นายทักษิณเข้าสู่กระบวนการรับโทษส่วนเกณฑ์การขอรับโทษเพิ่มเติมตนคิดว่านายทักษิณได้มากพอสมควรแล้วในระยะเวลาที่เหลือนั้นควรดำเนินการให้เป็นแบบอย่าง อีกทั้งตัวนายทักษิณเองก็เคยพูดเสมอว่าอยากเห็นประเทศไทยมีรัฐบุรุษในเรื่องคดีความแบบนี้ประเทศในโลกซึ่งอดีตผู้นำหลายประเทศที่มีคดีทุจริตก็ต่างเข้าสู่กระบวนการด้วยกันทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นหลักนิติธรรมที่นายเศรษฐาพูดประการแรกคือต้องทำให้นายทักษิณอยู่ในความน่าเชื่อถือโดยไม่ได้คืบเอาศอกไม่ได้ศอกเอาวา ประการต่อมาถ้านายทักษิณจะเป็นต้นแบบในการปรองดองตนเห็นว่ารัฐบาลน่าจะหยุดคดีความเรื่องของความขัดแย้งในอดีตหลังรัฐธรรมนูญปี 40 ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรในปี 2547 ถึง 48 จนนำไปสู่การรัฐประหารในปี 49 ในคดีการชุมนุมของกลุ่มนปช.ที่มีการบาดเจ็บล้มตายรวมถึงคดีปิดสนามบินคดีเผาศาลากลางคดีอื่นนถ้าเป็นเหตุเรื่องการเมืองที่ไม่ทำให้เกิดการเสียยอชีวิตเพียงแค่มีความเสียหายด้านทรัพย์สินสิ่งเหล่านี้น่าได้รับการเข้ามาอยู่ในคณะกรรมการปรองดองที่พิจารณาออกหรกนิรโทษกรรมให้กับกลุ่มต่างๆที่มีความขัดแย้ง ทางการเมืองเว้นแต่คดีมาตรา 112 ซึ่งบุคคลที่จะได้รับอภัยโทษอาจต้องได้รับพระมหากรุณาธิคุณเองและต้องสำนึกผิดเอง คิดว่าเป็นเรื่องที่นายกควรเร่งดำเนินการถ้าเป็นได้นายทักษิณอยู่ครบในเรือนจำ1 ปีเรื่องของการปรองดองอภัยซึ่งกันและกันโดยให้ทุกฝ่ายยอมรับกับสังคมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดก็ตามยอมรับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเปลี่ยนผ่านรวมถึงการอภัยซึ่งกันและกันผมคิดว่าถ้าทำพร้อมกันก็เสร็จหากปล่อยนายทักษิณออกมาก่อนภายใน1 ปีก็จะทำให้เกิดความสมานฉันท์ที่แท้จริงหากปล่อยนายทักษิณออกมาก่อนแล้วคนอื่นๆยังติดคดีคิดว่าสังคมอาจจะไม่สงบอาจเกิดคลื่นใต้น้ำไปยังรัฐบาลเศรษฐาได้ นายสมชาย กล่าว นายสมชายกล่าวอีกว่าการที่นายกจะแต่งตั้งนายทักษิณเป็นที่ปรึกษานายกส่วนตัวมองว่าไม่มีความจำเป็นเพราะมีอดีตนายกรัฐมนตรีหลายคนควรพบและขอคำปรึกษาได้เช่นนายสมชายวงศ์สวัสดิ์นายชวนหลีกภัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายอนันต์ปัญญารชุนแม้กระทั่งนส.ยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่ให้อยู่นอกตำแหน่งที่ปรึกษานายกในรัฐบาลนี้ดีกว่าคิดว่าเร็วเกินไปที่นายเศรษฐาจะมาตอบว่าจะให้นายทักษิณมาเป็นที่ปรึกษารัฐบาลเพราะเรื่องนี้จะกระทบความเชื่อมั่นกระทบเรื่องกระบวนการยุติธรรมความศรัทธาต่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม เป็นไปได้ก็อย่าไปตั้งเลยขอคำปรึกษาอย่างไม่เป็นทางการดีแล้ว นายสมชายกล่าวว่าขอชื่นชมการทำงานของนายเศรษฐาที่ไปประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 78 ที่สหรัฐหลายเรื่องก็ดีไปอธิบายให้เวทีสากลทราบอย่างเช่นคำถามเกี่ยวกับความเป็นกลางระหว่างสหรัฐกับจีนที่เป็นขั้วขัดแย้งนายเศรษฐาก็ตอบดีแต่วันนี้รัฐบาลของนายเศรษฐาก็ต้องเดินตามแนวเดิมของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกก็คือการประสานงานทุกฝ่ายไม่เลือกข้างใดข้างหนึ่ง ส่วนการเดินทางไปแล้วให้สัมภาษณ์สื่อเชื่อว่าก็คงเตรียมความพร้อมไปอยู่แล้วซึ่งนายเศรษฐาก็ตอบคำถามได้ดี บางเรื่องอย่าไปใจด่วนใจเร็ว ขณะที่อาจจะเคยเป็นในฐานะที่อาจจะเคยเป็น CEO บริษัทที่สั่งแล้วต้องได้ทุกอย่าง คิดว่าบางเรื่องฟังเสียงติติงก่อนแล้วค่อยพิจารณาอาจจะช้าไปนิดหนึ่ง แต่เพื่อให้เกิดความมั่นคงยั่งยืนกว่าวันนี้วิกฤตเศรษฐกิจมีอยู่ทั่วโลก ถ้าประเทศไทยประคองไปได้ถือว่าดีมาก คิดว่ารัฐบาลของนายเศรษฐาได้ผลพวง 8-9 ปีจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่วางโครงสร้างพื้นฐานไว้ขอให้รีบต่อยอดเดินหน้าประเทศไทยให้เป็นประเทศที่พัฒนาได้ มีความโปร่งใสซื่อสัตย์สุจริตจะดีกว่านายสมชายกล่าว